เพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับทำความสะอาดเข็มไมล์ก่อนนะเพื่อนนะ แล้วก็มันจอเป็นจางๆบางครั้งก็ติดสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะเป็นที่การหลุดหลวมของขาอุปกรณ์นะ เท่าที่เคาะดูนี่ยังไม่เห็นลูกค้าเหมือนกับที่ลูกค้ากล่าวเลยนะครับมีตัวอักษรอยู่นะครับมันจางๆนะ หนังสือมันจางๆนะแต่มันเห็นอยู่นะ มันจางๆนะ เป็นเงาๆนะครับนั่นๆ เนี่ย เดี๋ยวไปทำความสะอาดดูก่อนนะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรหลุดหลวม หรือว่ามันมีอะไร มีปัญหาแน่ๆนะเราต้องแกะดูนะครับเพื่อนครับ นี่นะครับเอาแผ่นพลาสติกกระจกนี่ออกนะครับ เอ้ยจางนะจอจางมาก แวบ แวบ แวบแวบ แวบ วันนี้ก็คงจะเหมือนกันกับ ที่ผ่านๆมานะเพื่อน เนื่องจากว่ามันหลายปี หลายปี หลายปีนะครับ โอ้นะครับดูสิดูสิ ขาของจอขนาดกระแตกเห็นไหมครับ ขา IC นี่ก็แตกร้าวไปหมดแล้ว ดำเนินการไป ไปไหนอ่ะดำเนินการไป บัตรกีครับบัตรกี โอ้นี่ครับเห็นไหม ขาทรานซิสเตอร์หลุดหลวมไปหมดแล้วนะครับ บางครั้งก็เข้มขึ้นมา บางครั้งก็จอดับไปเฉยๆนะครับเข็มไมล์ก็รวนไปนะครับก็นะครับหลวมเนาะก็บัดกีนะครับ ก็เป็น เรื่อยๆนะครับแบบนี้เจอเรื่อยๆอยู่นะครับเพราะว่าอายุนานนะครับอายุนาน เกิดมาหลายปี จัดไปครับเดี๋ยวผมบัดกีก่อน เรามาดูว่าหน้าจอเขาจะเข้มขึ้นหรือไม่นะครับเพื่อนๆดำเนินการนะครับ บัดกรีแล้ว เห็นไหมตะกั่วก็ แน่นกว่าเดิมแน่ๆเมื่อเนี่ยมันจังไหนเนาะจูดใส่จูดใส่ปะนี่ นะครับเห็นเป็นหลุดหลวมนะครับ เดี๋ยวลองดูประกอบเข้าลองดูนะครับเพื่อนๆเผื่อมันใช้ได้นะ อาการจอมันจางแล้วก็ ตัวเลขมันไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็ ใช้งานไปตกหลุมตกร่องกลับคืนมาขี่ออกไปอีกหน่อย เข็มไมล์ไม่ทำงานนะครับ อาการประเภทนี้แหละลูกค้าเล่ามาประมาณนี้ ก็เลย ที่พบบ่อยหน่อยก็มันหลุดมันหลวมนี่แหละนะครับนี่ก็ดำเนินการนะครับบัดกีละ ทดลองครับ โอ้เข้มขึ้นเยอะเลยเพื่อนเลยนี่ไง เข้มขึ้นเยอะเลยฮ่าฮ่า ใช้งานได้ใช้งานได้ โอ้สุดยอดมากสุดยอดมาก นี่ ได้การได้การได้การ นะครับนะมันหลวมมันหลวม เสร็จแล้วนะเนี่ย นะครับเดี๋ยวปัดฝุ่นนิดหน่อยก็เสร็จละ ลูกค้าก็ เอาไปใส่รถเองนะผมไม่ได้รื้อมานะครับลูกค้าก็รื้อมาเลย ว่ากันไปนะครับตอนนี้ มันหลวมนะมันหลวมจอนี่จางมากมองไม่เห็น อันนี้ก็ชัดเจนขึ้นนะครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับช่างวิทย์เลิงทาดำเนินการเสร็จไปที่เรียบร้อยในส่วนของตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ในส่วนนี้นะครับถ้าไปติดตั้งใส่เข้าไปในรถยนต์นะครับตัวนี้จะมีไฟแสงสว่างส่องออกมามันจะทำให้มองดูแล้วชัดขึ้น กว่าที่เพื่อนเห็นอยู่นะครับ คือในส่วนนี้นะครับช่างวิทย์เลิงทาดำเนินการนะครับไม่ใช่ช่างวิทย์เลิงทาไปถอดมาจากในรถนะครับ เพื่อนช่างนะครับ ที่ดูแลด้านนี้อยู่นะครับ ก็เอามาให้ผมดูแลให้อีกทีนึงนะครับ ก็เนื่องจากว่ากว่าจะแกะรถได้กว่าที่จะเอา มาทำตัวนี้เองได้มันก็เสียเวลาเยอะแหละนะครับก็เลยเอาช่างวิทย์อยู่ใกล้หน่อยดำเนินการไปนะครับในส่วนนี้นะฮะช่างวิทย์เลิงทานะครับมีเวลาตรงนี้ก็เลยมาดูแลในส่วนของความสะอาดอะไรต่างๆนะครับจุดต่อในส่วนของสายอะไรต่างๆจุดบัตรกีอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ช่างผู้ดำเนินการในส่วนของการแกะรื้อรถออกมาก็ไม่ต้องไปแกะตัวนี้ออกมาอีกนะคือมันเป็นเสร็จเด็ดขาดแล้วทำความสะอาดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว QC แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอาไปใส่ เข้าไปแล้วก็ทำการเสียบ connect ต่างๆเสียบปลั๊กต่างๆก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับก็เป็นการลดภาระนะครับลดภาระของผู้ดำเนินการในส่วนของผู้ที่ไปรื้อรถมานะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหนะครับ ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังจะต้องเอาออกมาทำความสะอาดปัดทำความสะอาดดูแลอีกรอบ2รอบ3ไปมันงานแบบนั้นไม่เดินนะก็คือถ้าเอามาแล้วปุ๊บในส่วนนี้ผมดำเนินการได้ผมจะดำเนินการเสร็จไปให้มันเรียบร้อยไปเลยนะครับก็ในส่วนนี้ก็เป็นการลดภาระกันนะครับคือเอาไปติดตั้งแล้วปุ๊บไม้กวาดขนไก่อะไรพวกนี้ก็ทำความสะอาดด้านหน้าเนี่ยซึ่งมันทำความสะอาดได้ด้านในไม่ต้องแล้วครับมันจบแล้วส่วนของด้านหลังนะครับตรวจดูในส่วนของนะครับแถบนี่ครับแถบของปลั๊กเขาเนี่ยนะครับนะก็ดูแล้วก็ดูสวยงามดีนะครับหยุดบัตรกีอะไรต่างๆก็แน่นดีนะครับจุดหลอดไฟอะไรต่างๆก็ดูนะหมุนออกมาดูอยู่นะครับก็พอได้ พอมองเห็นพอแนมเห็นนะครับในส่วนนี้นะ <laughs> นะ ไฟส่องอะไรต่างๆก็ดูหน่อยแล้วกันจุดน็อตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมก็ดำเนินการเข่งให้แล้วนะครับเข่งจังไหนไอ้เข่งอย่างนี้ เนี่ย เข่งแบบนี้นี่เข่งโซ่มันบ่แม่นเข่งโซ่นี่หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปด้วยแต่จะไม่หมุนมากนะเดี๋ยวมันแตกก็ดูให้มันเป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นแหละ เพราะว่าเพื่อนช่างที่ไปแกะไปรื้อมาเนี่ยเขาจะได้หมดภาระในส่วนของตรงนี้ด้วยเนี่ยในส่วนของงานช่างนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นลดภาระซึ่งกันและกันแล้วก็ทำไปนะครับแล้วก็นะครับ มันจุดไหนจุดไหนที่มันไม่มีน็อตก็อย่าไปหาใส่นะบางครั้งบางทีมันก็ไม่ใช่นะครับจุดมันไม่มีน็อตพากันไปเอาใส่อีกช็อตลัดวงจรอีกนะจุดไหนมันมีน็อตก็ดูดีๆหน่อยนะ นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีเขาทำหล่นหรือเปล่าก็ดูหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าน็อตที่ถ้าไม่มีมาเนี่ยมันจะมีร่องรอยของไอ้เจ้าตัวแหวนน็อตเนี่ยอยู่ นะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีร่องรอยเนี่ย อะไรวะ ก็อย่าไปทำมันเพราะว่าไปทำแล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเกิดการลัดวงจรบางตัวมันไม่สมควรอยู่ก็ไปใส่ ไอ้จุดอย่างนี้เนี่ยอย่าไปเคลือบตะกั่ว บางทีเห็นเคลือบตะกั่วมาเนี่ยถ้ามันดีๆสวยๆอย่างนี้อย่าไปเคลือบตะกั่วมัน นะครับไอ้การเคลือบตะกั่วนี่ก็คือจุดตรงนี้เนี่ยมันหมดสภาพแล้วพอมันหมดสภาพแล้วเคลือบตะกั่วได้เป็นการซ่อมแซมได้แต่ถ้าเกิดว่ามันดีๆสวยๆอย่างเนี้ยก็อย่าไปทำมันเพราะว่าการเคลือบตะกั่วมันจะทำให้ตะกั่วนั้นสูงขึ้นมาถ้าเราเคลือบได้ไม่ค่อยดีและอีกอย่างนึงถ้าใช้ความร้อนมากเกินไปเนี่ยตัวนี้มันจะละลายเป็นเหมือนพลาสติกแต่มันก็ทนความร้อนอยู่นะตัวนี้มันก็ทนความร้อนอยู่แต่ในกรณีที่เราไปทำมันอยากให้มันดีไปมากกว่านี้ ก็พากันไปเคลือบตะกั่วอย่างนี้เสียบเข้าไปก็ดันเป็นไม่ดีอีกนะมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับในส่วนนี้นะครับเอาช่างวิทย์เรื่องทาก็คงต้องจากไปแล้วเลยเพื่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็คงลาไปนะครับเจอกันใหม่นะเพื่อน สวัสดีครับ